ข้อดีของการรักษาชนิด All on Four นะครับใช้รากเทียมเพียงแค่ สี่ รากก็จะเพียงพอต่อการยึดเกาะของฟันปลอมและใช้บดเคี้ยวอาหารชนิดที่เป็นอาหารทั่วๆไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมทันตแพทย์วิเวกมันตลาหรือหมอ Bon เป็นทันตแพทย์ที่ทำงานทางด้านรากฟันเทียมนะครับในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้รับคำถามอยู่หลายๆคำถามนะครับซึ่งมีคำถามหนึ่งน่าสนใจมากก็คือเรื่องของการทำฟันปลอมบนรากฟันเทียมชนิดติดแน่นทั้งปากนะครับด้วยวิธีหรือเทคนิคที่เราเรียกว่า All on Four All on Four นะครับเป็นวิธีการรักษารากฟันเทียมวิธีการหนึ่งนะครับก็คือการทำรากฟันเทียมในกลุ่มบุคคลหรือคนไข้ที่ไม่เหลือฟันแล้วหรืออาจจะเหลือฟันอยู่เป็นบางซี่หรือหลายๆซี่แต่อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถที่จะรักษาได้อีกก็คือจะต้องถอนฟันทั้งหมดการรักษา All on Four เนี่ยเป็นการรักษาที่เราจะจบเคสด้วยการทำฟันปลอมชนิดติดแน่นนะครับเข้ากับรากฟันเทียมเพียงแค่สี่รากต่อหนึ่งขากรรไกรเพียงเท่านั้นโดยที่เคสที่เป็นแคนดิเดตสำหรับการทำรากฟันเทียมชนิด All on Four เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นกลุ่มคนไข้ที่กำลังจะสูญเสียฟันทั้งปากหรือสูญเสียฟันไปแล้วทั้งปากนะครับและมีความต้องการอยากจะได้ฟันกลับคืนมาเหมือนเดิมในลักษณะรูปแบบของฟันที่ติดแน่นทั้งชุดนะครับไม่อยากใส่ฟันปลอมชนิดที่ถอดเข้าถอดออกที่อาจจะทำให้เกิดการรำคาญได้นะครับ การรักษานี้เนี่ยนะครับจริงๆเป็นการรักษาที่มีมานานมากแล้วเกือบเกือบสามสิบปีนะครับซึ่งเป็นที่นิยมมากในแถบยุโรปนะครับแล้วก็กลุ่มนักวิจัยหรือกลุ่มคุณหมอที่วิจัยในงานนี้มากที่สุดนะครับก็อยู่ที่ประเทศโปรตุเกสนะครับซึ่งจะนำทีมโดย professor เปาโลมาโลซึ่งท่านมีสถาบันอยู่ที่โปรตุเกสแล้วก็ทำงานทางด้านนี้มานานมาก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วนะฮะแล้วก็เราทราบกันดีว่าการรักษาชนิด All on Four เนี่ยเป็นการรักษาที่ให้อัตราประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงในระยะเวลาในการรักษาที่สั้นนะครับอาจจะแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือภายใน เจ็ด วันเนี่ยทุกอย่างการรักษาก็จะเสร็จสิ้นทั้งหมด ข้อดีของการรักษาชนิด All on Four นะครับอย่างที่หนึ่งเลยก็คือว่าใช้รากเทียมจำนวนน้อยนะครับคือใช้รากเทียมเพียงแค่สี่รากในบางเคสเราอาจจะพิจารณาใส่มากกว่าสี่รากเช่นห้ารากหรือหกรากได้นะครับแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยสี่รากก็จะเพียงพอต่อการยึดเกาะของฟันปลอมและใช้บดเคี้ยวอาหารชนิดที่เป็นอาหารทั่วๆไปได้เลยนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการรักษาเนี่ยสั้นมากคือเราสามารถจะทำให้ทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยจบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้นะครับหรือว่าจะทำเป็น step step ให้เสร็จภายใน เจ็ด วันก็เป็นไปได้หมายความว่าตั้งแต่วันแรกที่เจอหมอทำการถอนฟันและใส่รากฟันเทียมหรือใส่รากฟันเทียมทั้งหมดเนี่ยให้เสร็จทีเดียวนะครับหลังจากนั้นเราจะดำเนินการเรื่องของการทำฟันปลอมทั้งชุดต่อนะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เสร็จหรืออาจจะทำภายใน สาม วัน ห้า วันหรือ เจ็ด วันให้เสร็จคือโดยรวมแล้วเราจะใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์นะครับแล้วคนไข้ก็จะเสร็จสิ้นการรักษาไปเลยแต่การรักษานี้นะครับก็จริงๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้รักษาได้สำหรับคนไข้ทุกคนนะครับมันมีขั้นตอนและก็มีวิธีการพิจารณาอยู่โดยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับเราจะดูเรื่องว่าคนไข้เนี่ยมีกระดูกขากรรไกรเหลืออยู่มากเพียงพอที่จะให้เราใส่รากฟันเทียมได้หรือเปล่านะครับหรือแม้แต่กระทั่งตำแหน่งของกระดูกขากรรไกรหรือลักษณะของการกัดสบของคนไข้ในแต่ละคนนะครับซึ่ง การใส่ฟันนะสำหรับคนไข้ที่ไม่เหลือฟันเลยเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีมากกว่า All on four เป็นเพียงแค่หนึ่งวิธีที่เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าทำได้และเหมาะสมกับเคสเราก็เลือกที่จะทำแต่ถ้าสมมติว่ามันทำไม่ได้หรือถึงแม้จะทำได้แต่มันไม่เหมาะสมกับเคสเราก็จะเลือกวิธีการอื่นที่มันเหมาะสมกับแต่ละเคสไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกวันนี้เนี่ยเราพบเคสคนไข้ที่กำลังจะสูญเสียฟันหมดทั้งปากหรืออาจจะสูญเสียฟันทั้งหมดทั้งปากไปแล้วเนี่ยค่อนข้างมากนะครับแต่ละเคสเนี่ยมีวิธีการรักษาที่แตกต่างกันไปผมขอแนะนำนะครับว่าอย่าเพิ่งตั้งธงว่าคนไข้จะเลือกทำการรักษาชนิด All on four หรือเป็นชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับเข้ามาที่คลินิกนะฮะเพื่อที่จะประเมินก่อนว่าความเหมาะสมของในแต่ละเคสเนี่ยมันเหมาะกับอะไรหลังจากนั้นเราค่อยเลือกครับว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรานะครับยังไงวันนี้นะครับ หมอBon ก็ต้องขอขอบพระคุณที่ทุกท่านให้ความสนใจชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับในอนาคตถ้ามีอะไรที่ดีๆผมจะนำมาฝากอีกครับขอบคุณครับ